เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ข้อจอจานแล้วนะคะ ข้อจอจาน จอจานฉอฉิงทอช้างเนี่ยลิฟต์จะเคลื่อนที่ลงหมดเลยเนาะ เมื่อกี้เนี่ยกขอคอเนี่ยเคลื่อนที่ขึ้นเนาะ อ่าทีนี้จอจานเนี่ยเขาเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งหนึ่งเมตรต่อวินาทีเนาะเรามาทำกันนะคะ ข้อจอจานเนาะ ลิฟต์อันนี้นะคะ อันเดิมเลยเนาะ วัตถุ อ่าลิฟต์อันนี้เคลื่อนที่ลงนะคะด้วยความเร่งเท่ากับหนึ่งเมตรต่อวินาทีกำลังสองเนาะเคลื่อนที่ลงให้ทิศลงเป็นบวกทิศขึ้นเป็นลบนะคะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เนาะ ทีนี้ เราก็หา ขึ้นไอไอที่ลงก็คือเป็นบวกก็คือมี W เนาะ แล้วก็ N เช่นชี้ชี้ขึ้นใช่ไหมคะ N ชี้ขึ้นเนาะ N ก็เลยเป็นลบนะคะ ทีนี้ เอ็ม เอ นะคะ แล้วก็จะแทนค่า A เข้าไปเนาะ N เท่ากับ เอ็ม จี ลบ เอ็ม เอ ใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า หนึ่ง หนึ่งร้อยคูณกับสิบ ลบกับหนึ่งร้อยคูณกับ A ก็คือเป็นหนึ่งเนาะ ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งพัน ลบกับหนึ่งร้อยใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเก้าร้อยนั่นเองเนาะ เก้าร้อย นิวตันเนาะ ซึ่งเราจะเอาค่า n นี้มาคำนวณเนาะ น้ำหนัก คำนวณ คำนวณน้ำหนัก ที่อ่าน น้ำหนัก ที่อ่าน จากเครื่องชั่งนะคะ ก็คือจาก m เท่ากับ n ส่วนด้วย g ก็คือมันก็เท่ากับ n เท่ากับ mg นั่นแหละครูย้ายข้างเนาะ อ่ะทีนี้ก็จะได้ว่า เก้าร้อย ส่วนด้วยสิบเนาะก็จะได้มวลออกมาในกรณีที่เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งเท่ากับหนึ่งเนี่ยก็จะมีมวลเท่ากับเก้าสิบกิโลกรัมเนาะซึ่งก็เท่ากับมวลขณะที่เคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งหนึ่งเหมือนกันเนาะเป็นเก้าสิบเหมือนกันเราลองไปดูนะคะ โอเคเนาะ ต่อมาเป็นข้อ ข้อชอชิงเนาะเคลื่อนที่ด้วยความขึ้นเคลื่อนที่ลงเนาะด้วยความหน่วงก็คือมันก็เหมือนกับคอควายเนาะแต่ว่าอันนี้อ่ะมันคือ ทิศของความหน่วงมันจะ ตรงข้าม ทิศของความเร่งความเร่ง จะเป็นทิศ สวนทาง กับ การ เคลื่อนที่นะคะ เรามาดูนะ จอจานแล้วชอชอ จอจานแล้วอะไรนะ จอจานแล้วก็ชอชิงเนาะชอชิงนะคะ เคลื่อนที่ลง เคลื่อนที่ลงเนาะให้ทิศลงเป็นบวกทิศขึ้นเป็นลบเนาะ ด้วยความหน่วงคือมี ส่วนความหน่วงนี้ต้องเป็น ความเร่งติดลบก็คือต้านการเคลื่อนที่เนาะ ก็คือเท่ากับลบหนึ่งเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะคะกำลังสองด้วย อ่ะทีนี้เราก็จะใช้สูตร ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ W นี่เป็นบวกเนาะเพราะมีทิศชี้ลง N เป็นลบ มวล แล้วก็ A นี่แทนเป็นลบใช่ไหมคะ เราก็จะได้ N เท่ากับ เอ็ม จี ย้ายไปลบเนาะ ลบ M คูณกับลบหนึ่งใช่ไหมคะ อ่าเราก็จะ ได้ว่า n เท่ากับ อันนี้จะเป็น หนึ่งพัน อยู่แล้วเนาะคิดมาหลายครั้งมากแล้วนะคะเป็น หนึ่งพัน ลบกับ m นี่คือ ลบจะลบเป็นบวกไปแล้ว m มวลก็คือเป็นหนึ่งร้อย รวมกันแล้วก็จะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเนาะแล้วมาหามวลที่เครื่องชั่งอ่านได้มันก็คือเอามาจาก n ส่วนด้วย g ใช่ไหมคะมันก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ส่วนด้วยค่า g คือสิบ ก็คือจะได้ออกมาเป็นหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบ กิโลกรัม เนาะมันก็จะเท่ากับกรณีที่ วัตถุเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความหน่วง มวลเท่ากันเลยนะคะ มันขึ้นอยู่กับ ความเร่งเนาะ ว่าความเร่งมันเป็นความเร่ง เสริมให้วัตถุเคลื่อนที่เร็วขึ้นก็คือมีความเร่งเป็นบวกเสริมให้วัตถุ มีความเร่งลดลงก็คือเป็นความเร่งติดลบหรือความหน่วงวัตถุมันเกิดอาการหน่วงเนาะ ตอนนี้ฉอฉิงแล้วนะคะ มาดูต่อฉอฉิงแล้วก็ชอช้างเนาะชอช้างนี่คือลิฟต์เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่งคงที่นะคะ ลิฟต์เคลื่อนที่ลง เคลื่อนที่ลงนะคะ เป็นบวกเคลื่อนที่ลงเป็นบวกเนาะด้วยความเร่งคงที่ หมายถึงความเร่งเป็นศูนย์นั่นเองเนาะความความเร็วคงที่ คงที่ไม่มีค่าค่าหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่นะคะความเร่งเป็นศูนย์นั่นเองเนาะ ก็จะได้ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ A ในที่นี้เป็นศูนย์นะคะ อ่ะเราจะได้ W ลบ N เท่ากับศูนย์ N เท่ากับ W ก็คือมันเหมือนเหมือนกันอะกับกรณีที่หยุดนิ่งกับเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่งคงความเร็วคงที่เนาะ G ก็คือหนึ่งร้อยคูณกับ G ใช่ไหมคะ ก็เป็น หนึ่งพัน นั่นเองเนาะ N หนึ่งพัน นะคะ ซึ่งเราจะหา N M หามวลที่อ่านจากเครื่องแท่งที่อยากเอา N มาส่วนด้วย G ก็คือ หนึ่งพัน มาหารด้วย สิบ ก็จะได้มวลเป็นหนึ่งกิโลกรัมเหมือนเดิมเนาะ เหมือนกรณีกับหยุดนิ่งกับเคลื่อนที่ด้วยความขึ้นด้วยความเร็วคงที่เท่ากันนะคะ อันนี้คือข้อชอชิงเนาะ พอมาดูที่ข้อซอโซ่เนี่ยลิฟต์ขาด ลิฟต์ขาดคือหมายความว่ายังไง พอลิฟต์ขาดปุ๊บเคลื่อนที่ด้วยความเร่งของโน้มถ่วงคือค่า G นั่นเอง ความเร่งมันคือค่า G นั่นเองนะคะ ไปดูนะคะ ความเร่งคือค่า G นั่นเอง เคลื่อนที่ลงเนาะ ลิฟต์ขาดนะคะ มันก็ต้องเคลื่อนที่ลงถูกไหม พอลิฟต์ขาดปุ๊บเคลื่อนที่ลงปุ๊บ อ่ะ เคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่ากับค่า G นั่นเองนะคะ ครูจะให้ลงเป็นบวกเนาะ ในกรณีนี้ข้อซอโซ่นะคะ จะใช้ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ทีนี้ W เป็นบวก N เป็นลบ เท่ากับ เอ็ม จี เนี่ย เป็นความเร่งใช่ไหมคะ เป็นค่า G ความเร่งในกรณีนี้เคลื่อนที่อิสระด้วยความเร่งเนาะ N ก็จะมีค่าเท่ากับ เอ็ม จี ลบกับ เอ็ม จี ใช่ไหม ก็เลยได้ N เท่ากับศูนย์ ศูนย์ นิวตัน พอมาหามวลอีกทีอ่ะ ก็คือมวลจะได้จาก N ส่วนด้วย ด้วย G ใช่ไหม มันเป็น N เป็นศูนย์ G ศูนย์หารด้วยอะไรก็ได้ศูนย์ ฉะนั้นมวลก็เป็นศูนย์กิโลกรัมเช่นกันเนาะ ประมาณนี้นะคะ